นะบ้านผมเองเนี่ยน้ำท่วมภาคใต้เห็นไหมครับรัฐไม่กระตือรือร้นนายกไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงนะผัดข้าวอยู่นะงงอยู่นั่นแหละถูกไหมครับเพราะว่านายกเข้ามาจากภาคธุรกิจเขาไม่เข้าใจกระบวนการของรัฐ รัฐราชการเขาไม่เข้าใจพอสั่งไม่ถูกปลัดก็ลอยตัว อ่ะมึงไม่สั่งกูถ้าผมเป็นนายกนะวันนี้ผมต้องสั่งอธิบดีกรมที่เกี่ยวข้อง ลงไปอยู่หาดใหญ่เลย นะเช่นอธิบดีกรมบรรเทาสาธารณภัย อธิบดีกรมบรรเทาสาธารณภัยต้องลงคุณต้องลงไปกินนอนอยู่หาดใหญ่นะอธิบดีกรม ปกครอง คุณต้องลงไปดูผู้ว่าไปกินนอนเลยเพราะอะไรครับ เราไปให้ผู้ว่าเนี่ยคุมสถานการณ์ไม่มีทางเพราะมันหลายหน่วย ถูกไหมครับเพราะอำนาจตัดสินใจเราต้องเข้าใจว่าระบบราชการไทยมันรวมศูนย์แล้วถามว่าวันนี้ถ้าพี่เป็นนายกอนุทินนะ การแก้ปัญหาไม่ยากวันนี้ หนึ่งเราดูเลยว่า น้ำมันเชี่ยวมากนะเรือมันข้ามไม่ได้นะเราก็ต้องดูว่า กลไกของรัฐเนี่ยมันมีเรืออะไรบ้าง ที่มันมีกำลังวิ่งเข้าไปได้ทีนี้วันนี้มันมันไปไม่ได้ถูกไหมครับเพราะนายกบริหารไม่เป็นถูกไหมครับมันต้องโทษนายกแล้วกลับอะไรครับเห็นไหมครับพอเรื่องส่วยแต่งตั้งตำรวจ บ่ายวันนี้นายกประชุมกตรเพื่อแต่งตั้งนายพลนอกวาระผมทราบข่าวว่าอย่างนั้นนะอาจจะไม่จริงก็ได้นะแต่ถามว่าคุณจะมาแต่งตั้งนายพลนอกวาระยังไง ก็จะว่าคุณเอาเรื่องส่วย ตำรวจมาบีบผบดิ อ้าวเฮ้ยกูไม่ช่วยมึงนะ เดี๋ยวมึงทำแต่งตั้งตามกูสั่งนะ อันนี้ ผมอาจจะไม่จริงก็ได้นะแต่ผมตั้งคำถาม ถูกไหมครับอ่าถูกไหมแทนที่จะไม่แต่งตั้งนอกวาระ กลับเอาเรื่องนี้มาแต่งตั้งโดยที่ผบตรอยู่ในสภาพที่ง่อยเปี้ยเสียขาเอามาบีบผบตรอีก ถูกไหมครับเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงถูกไหมครับเนี่ยผมกำลังจะลงไปในวัน พรุ่งนี้นะครับในวันพฤหัสนะแล้วผมเนี่ยเห็นไหมครับผมผมภาคเอกชนเนี่ยผมมีแค่สมาคมชาวปากใต้ซึ่งไม่ได้มีเงินทองอะไรมากมายนะเรารู้ประชาชนว่าขาดน้ำมากเนี่ยผมก็ไปซื้อน้ำที่สิงห์บุรี สี่แสนขวดแล้วเอาใส่รถตู้คอนเทนเนอร์ไปเลย เนี่ยลำเลียงลงไปหาดใหญ่ถึงหาดใหญ่วันพรุ่งนี้อ่าแล้ว ผมก็หมดจุดแล้วแต่ผมจะไม่แจกผ่านหน่วยงานเพราะมันช้าผมแจกตรงถึงชาวบ้านเลยแต่นี่ไปผัดข้าวไม่มีประโยชน์อ่ะถูกไหมเออแล้วไปคือเป็นการการสร้างภาพหมดอ่ะมันเป็นแค่วาทกรรมอ่ะ นายกบอกว่าเฮ้ยผมยืนอยู่เก้าชั่วโมงยืนทำอะไรเก้าชั่วโมง ไม่มีประโยชน์ถ้าผมเป็นนายกนะผมไม่ต้องยืนเก้าชั่วโมงผมบริหารอย่างเงี้ยจบ แล้วผมยังได้กลับไปกลับมามาเซ็นแฟ้มที่กรุงเทพได้ เนี่ยไม่เห็นจะยากเลยท่านไม่ต้องไปสร้างภาพยืนเก้าชั่วโมง ถูกไหมครับไม่มันมันเละเทะหมดถูกไหมครับผมผมมองว่าวันนี้ ที่ผมออกมาพูดเนี่ยไม่มีอะไรอยากให้คนอยากให้องค์กรดีคือเราทำไปปกติเนี่ยเดี๋ยวมีคนเก็บภาพเอง นะมันมีคนเก็บภาพเองอ่ะนะคือขอให้ทำจริงแล้วกัน